ช่วงนี้ผมจะมาตอบคำถามที่มีคุณผู้ชมหลายท่านสนใจสอบถามกันเข้ามาถึงคาวาซากิครับว่า จะมีแผนพัฒนารถมอเตอร์ไซค์สปอร์ต 150 ซีซี ออกมาแข่งขันกับค่ายอื่นหรือไม่ สำหรับภาพที่คุณผู้ชมกำลังชมอยู่ในขณะนี้นั้น มันคือ Ninja 125 ที่มีขายในยุโรป เปิดตัวพร้อมกันกับ Z125 ในงาน Intermot 2018 ณ เมืองโคโลน ประเทศเยอรมนี วันที่ 2 ตุลาคม 2561 นับถึงวันนี้ขายมายาวนานถึง 3 ปีแล้ว คาวาซากิในยุโรปได้มีแผนพัฒนา Ninja 125 ด้วยการนำ Ninja 250 SL มาทำการลดปริมาตรกระบอกสูบลงไปจาก 249 ลงมาเหลือ 125 ซีซี ด้วยการลดขนาดกระบอกสูบลง 14 มิลลิเมตร ลดช่วงชักลง 14 มิลลิเมตร ให้พลังสูงสุด 15 แรงม้าที่ 10,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 11.7 นิวตันเมตร ที่ 7,700 รอบต่อนาที โดยเน้นกลุ่มลูกค้าที่เป็นกลุ่มวัยรุ่นยุคใหม่ เพิ่งเริ่มหัดขี่รถสปอร์ตขนาด 125 ซีซี เป็นครั้งแรก กับใบขับขี่ A1 ซึ่งทั้ง Honda Yamaha และ Suzuki ต่างก็มีสปอร์ต 125 ซีซี ออกมาแข่งขันกันในยุโรป แต่ว่าเมืองไทยของเรานั้นกลับไม่มี Ninja 150 หรือว่า Z150 ออกมาแข่งขันกับค่ายอื่น ขนาดว่า Suzuki ที่หลายคนมองว่ามีความอินดี้ มีความล่าช้าในการพัฒนา แต่ก็ยังมี GSX-R 150 GSX S150 ออกมาขายให้คนไทยได้ใช้กัน แต่กับคาวาซากินั้นไม่มีเลย หลายคนสงสัยครับว่าทำไมเมื่อก่อนคาวาซากิในเมืองไทยยังมีการพัฒนารถสปอร์ต 2 จังหวะขนาด 150 ซีซี ออกมาขายหลายรุ่น เช่น KR 150 SERPICO 150 Victor 150 3 ทหารเสือที่สร้างความยิ่งใหญ่ให้กับคาวาซากิมาอย่างต่อเนื่องและยาวนาน แต่ทำไมถึงวันนี้กลับไม่มีแม้แต่รุ่นเดียว หลายคนบ่นด้วยความน้อยใจ และบ่นด้วยความเสียดายครับว่าถ้ามีสปอร์ตขนาด 150 ซีซี ออกมาขายแข่งกับค่ายอื่น คงสนุกกว่านี้อย่างแน่นอน ก่อนอื่นต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ครับว่าคาวาซากิในยุคก่อนปี 2540 ยังเป็นบริษัทของคนไทย บริหารงานโดยคนไทย ซึ่งการพัฒนาแต่ละครั้งต้องใช้แนวคิดการวางแผน การวิจัยข้อมูล ร่วมกันกับทางคาวาซากิที่ญี่ปุ่น โดยคนไทยต้องมีการจ่ายค่าลงทุนในการพัฒนาสินค้ารถสปอร์ตทุกคันที่ออกมาขายนั้น คนไทยมีส่วนร่วมเป็นอย่างมาก โดยเจ้าของและผู้บริหารคนไทยนั้นเข้าใจตลาดเป็นอย่างดี เราจึงได้เห็น KR 150 SERPICO 150 Victor 150 ออกมาขายแข่งกับค่ายอื่นทั้ง Honda Yamaha และ Suzuki อย่างคู่ขี้สูสี แต่หลังจากปี 2540 เป็นต้นมาคาวาซากิในเมืองไทยได้มีการขายบริษัทคืนให้กับญี่ปุ่น โดยผู้บริหารคนไทยในยุคต่อๆมานั้นก็เป็นเพียงลูกจ้างที่ไม่สามารถไปเปลี่ยนแปลงแนวความคิดของญี่ปุ่นได้ ถ้าผู้บริหารไม่มีแนวคิดในการต่อสู้ในการไฟท์ให้ได้มาทำงานแบบตามหน้าที่ผลที่ออกมาก็คือทุกวันนี้ครับ ในยุคหนึ่งผู้บริหารคนไทยที่เป็นลูกจ้าง มีแนวคิดในการพัฒนารถสปอร์ตออกมาขาย รวมถึงรถสกูตเตอร์ทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่ แต่เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงผู้บริหารคนไทยในแต่ละยุคแล้วนโยบายต่างๆก็เปลี่ยนแปลงไปน่าเสียดายเป็นอย่างมากครับ ชื่อเสียงของคาวาซากิในเมืองไทยนั้นโดดเด่นที่ขนาด 150 ซีซี ทุกวันนี้คนยังตามหาทั้ง KR Serpico Victor หรือแม้แต่ PDK ราคามีแต่ปรับสูงขึ้นเรื่อยๆครับ คันหนึ่งก็หลายหมื่นถึงนับแสนบาทก็มี ถ้าวันนี้คาวาซากิยังเป็นของคนไทย มีเจ้าของ มีผู้บริหารเป็นคนไทย ผมบอกเลยครับว่า Honda Yamaha และ Suzuki นั้นคงไม่สามารถทำตลาดได้อย่างง่ายๆ เหมือนในช่วงที่ผ่านๆมา เราอาจได้เห็น KR 150 cc แบบ 4 จังหวะ หรือ Serpico 150 cc แบบ 4 จังหวะ รวมถึง Victor ที่มีการพัฒนาออกมาอย่างต่อเนื่องในช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้ หรือแม้แต่รถมอเตอร์ไซค์แบบ AT หรือสกูตเตอร์ รวมถึง Big Scooter ด้วยเช่นกัน ถ้าวันนี้คนไทยเป็นเจ้าของเป็นผู้บริหารอย่างเต็มตัว เราคงได้เห็นกันแล้วครับ กับ Big Scooter ที่ออกมาแข่งขันกับ XMAX 300 หรือ Forza 350 ส่วนคำถามที่ทุกคนอยากทราบว่าคาวาซากิในเมืองไทยวันนี้ ชั่วโมงนี้จะมีมอเตอร์ไซค์สปอร์ต 150 ซีซีออกมาแข่งขันกับค่ายอื่นหรือไม่ คำตอบก็คือคงยังไม่มีครับ คงต้องรอให้มีการเปลี่ยนแปลงนโยบาย เปลี่ยนแปลงตัวผู้บริหารทั้งญี่ปุ่นและก็คนไทย ซึ่งก็ไม่ทราบได้ครับว่าในอนาคตนับจากนี้ไปอีกกี่ปีข้างหน้า เราจึงจะได้เห็นการพัฒนารถมอเตอร์ไซค์4จังหวะ 150 ซีซีออกมาแข่งขันกับค่ายอื่น ลุ้นตัวช่วยในอาเซียนก็คืออินโดนีเซียครับ ถ้าหากว่าอินโดนีเซียมีแผนพัฒนาร่วมกับเมืองไทย หรือมีแนวคิดในการบุกตลาดสปอร์ต 150 ซีซีดังเช่นที่มีการพัฒนา Ninja ZX 25R 4 สูบเรียง 250 ซีซีที่มีความยากยิ่งกว่าในการพัฒนายังสามารถทำออกมาได้ ก็ไม่แน่ครับ วันหนึ่งคาวาซากิอินโดนีเซียอาจจะมีแผนออกมาท้าชนกับค่ายอื่น ด้วยสปอร์ตขนาด 150 ซีซีถ้าถึงวันนั้นคนไทยจะได้ใช้กันอย่างแน่นอน รอแต่เพียงว่าเมื่อไหร่เท่านั้นครับ เรื่องราวของสปอร์ต 150 ซีซีของคาวาซากิจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ